สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็เป็นวันทำงานวันแรกของสัปดาห์เนาะ เมย์ก็จะใส่เสื้อผ้าปัฐวิกรณ์นะคะท่านผู้ชมค่ะในราคาเจ็ดบาทนะคะไปทำงานนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าลุคการทำงานของเมย์วันนี้จะเป็น อย่างไรนะคะแต่ว่ามีคิดไว้แล้วล่ะว่าวันนี้ต้องเป็นวันจันทร์นะคะต้องแบบเป็นลุคแบบตื่นโตจากหน่อยแดเนาะเพราะว่าวันนี้ต้องมีประชุมนะคะเดี๋ยวเมย์ค่ะจะ ไปซื้อกับข้าวนะคะมากินก่อนเนาะ กินเสร็จแล้วก็จะได้เตรียมตัวในการทำงานเนาะกินเสร็จปุ๊บเราก็อีได้ไปแบบ มีเวลาเข้าห้องน้ำแล้วก็แต่งตัวแต่งหน้าใหม่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนเช้าอะเมย์รีบมากเลยนะคะเดี๋ยวบ่ทันที่ทำงานเนาะ เมย์จะตื่นไปทำงานนะคะท่านผู้ชมค่ะหกโมงค่ะ แล้วก็ใช้เวลา นั่งรถเมล์มามาถึงที่ทำงานแล้วก็มาหาซื้อข้าวกินนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเมย์ถึงตึกแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปเจอกันเด้อ ตอนเช้านะคะท่านผู้ชมเนาะก็อีเริ่มต้นโดยการ ต้องกินกาแฟก่อนนะคะ เมย์มาถึงที่ทำงานแล้วค่ะท่านผู้ชม ลุคทำงานของเมย์วันนี้เนาะก็จะเป็นสไตล์แบบว่าแมนๆแดลุยๆแดนะคะเหมาะกับวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมค่ะเสื้อเนี่ยเมย์ก็ได้มาในราคาห้าบาทนะคะในกองเอ่อเมื่อวานก่อนเนี่ยที่เมย์เข้าไปห้ามานะคะปกติอะเสื้อตัวนี้ค่ะตัวนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเขาจะขายเป็นกิโล กิโลละสี่สิบบาทเนาะแต่ว่าวันเสาร์อะเขาลดราคาค่ะเป็นตัวละห้าบาทนะคะท่านผู้ชมส่วนกางเกงตัวนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเมย์ก็ได้มาในตัวละสองบาทนะคะท่านผู้ชมคะก็ไปไปค้นหาในกล่องละสองบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะราคาเมย์ไปก่อนเด้อเมย์ขอให้ท่านผู้ชมนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะเดินทางไปทิศปัดเช่นทางซีก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อเมย์ไปก่อนเด้อจ้ะถูกหวยถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ